ไปเอาเฟียงให้ควายเนาะครับมันค่ำแลงแล้วก็ยังได้ให้อยู่เนาะควายก็ได้ บ่แล้วบ่ลมบ่เลิก เอ้ยเนาะ บ่ทันได้ฮอดเท่าใดเลยเฟียงสิเบิดแล้ว
เอาความไป สอง
รถก็เอาเข้ามาบ่ได้พี่น้องต้องแบกออกไปได้บัดนี้ เอาจักก้อน บ่ไว้มันกินตอนอันมื้ออื่นเช้ารถใหญ่ หึ
ปล่อยเลี้ยง บ่ปล่อย
อือ เกิดมันกินไปแล้วเด้มื้อเช้า
เอามันบ่ทันได้กินจักเทื่อเนาะ
ใส่เอาก้อนใดบัดนี้
เอาก่อน
เบิ่งออกเบิ่ง เบิ่งออกเบิ่งออกเบิ่ง
เดี๋ยว
โอ้ย ออกบ่ฮู้ ผู้ใด เอาจักก้อนเกาะ สองบ่ สองก้อนพี่น้อง มดแดงกันหลาย ทำนี่เห็นบ่ เออ เรื่องรถ ซาเล้งซาไต่เฮาอยู่พุ่นนะครับ แบกไปเอา แบกง่ายอยู่ค่ะมีอัน เป็นเป็นเป็นโคนสิเนาะ แต่ว่าขันหอบนี่ โอ้ยมดแดงกันหลาย อย่าลมลมตกตะเวนที่ตกดินเลยพี่น้อง ตะเวนจะตกดินแล้ว ของยังอีก อีกคนหนึ่งนะครับ ดีผ้ารอ ให้รอหน้ารอทงรอทา บรรยากาศ ตะเวนที่ตกดินนี่พี่น้อง พาไปเบิ่ง ทงไห้ทงหน้า เบิ่งเขามันเกินให้บ่ นะครับ เดี๋ยวไปเอาเฟี้ยงให้ไว้ก่อนเนาะ จังไปเลาะทงเลาะทาต่อ ไปครับพี่น้องไปไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องไปนี่มาหอดขอบแล้วเบิ่งโอ้ย ไป โอ้ยอย่าพึ่งหลายเงื้อญาติแต่ว่าได้กิน เลยแม่เนาะ ดูนี่ ก็เดียวกับพ่อแล้ว มันตำหัวแฉะเนาะนี่
ไปไปออกไป
หัวตำตาแฉะ อันนี้เอาไปไว้ใน ขอกไก่ไปก่อนกินมื้ออื่นเนาะพี่น้องอันนี้ ไปเสียงเสียงไว้ในขอกไก่ก่อน อื่นจังให้อีกเนาะครับกินทำนี้ก่อน โอ้ยฝนก็สิตกอีกแล้ววะนะเสียงฟ้าห้องหึมๆอยู่ อืมคือ พี่น้องผ้า โอ้ ครับพี่น้องมาสิพาไปเบิ่งอัน บรรยากาศ <coughs> ยามกันแลงเนาะ อยู่ตรงไหนตรงหน้าไปไปกันเลยครับบัดนี้ พี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาเฟียงแบกไปแล้วนะครับนี่อันนี้ก็เฟียงเฮาเลยครับนี่ พามาเบิ่งบรรยากาศ ตรงไหนตรงหน้านะครับอันนี้เบิ่งอัน หน่อไม้เบิ่งเนาะมี ออกบ่ครับนี่หน่อไม้อยู่ใน หัวสวนนี่เนาะครับเบิ่ง มีหน่อไม้บ่ ก่อนสิเบิ่งบรรยากาศ อ่ารอบๆตรงไหนตรงหน้านะครับเบิ่งโอ้นี่เด้ครับหน่อไม้ออกอยู่เด้ครับนี่เห็นบ่นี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 ่ โอ้ยย่านเขามาเอาก่อนเด้เฮาเอาไปเลยบ่ครับนี่ นี่มีอยู่หน่อหนึ่งครับนี่ หน่อหนึ่งอยู่เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนมีอีกบ่ ออกอยู่ครับนี่หน่อไม้ มีหน่อไม้อยู่เด้ครับหน่อหนึ่ง จะรอดีๆนะครับอันนี้ น่าสิพอได้อยู่เด้ครับเนาะลองเบิ่ง อืม แต่จุดเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อรุ่นค่อยมาเลาะนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งบรรยากาศนะครับตรงให้ตรงหน้า ทางเข้าบ้านเฮานะครับพี่ นี่เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อตะเวนก็สิตกดินล่ะพี่ครับ เบิ่ง ตรงนี้น้ำมันนั่น ท่วมหมอกกองหมอกแกกอยู่เนาะหน้าตะจวงไหมครับเบิ่งพี่ เนาะพี่เออพี่ เขาบ่เกิดที่พี่น้องเพิ่นน่าสิได้สามเลยครับหม้องนี้เนาะ อันนี้ตะเวนก็สิตกดินแล้วพี่น้องทางฝนทางตะวันตกเนาะ ทางฝนก็สิเป็นอันบ้านเขาเจ้าออกมาอยู่นอกทงแล้วเนาะครับโอ้ยพุ่นครับพุ่นอันนั้นบ้านน้องอาดามออกเขาเนาะครับพุ่นไปไกล อืมอันนี้ก็ เพิ่นออกมาอยู่คือกันครับตรงหน้าบรรยากาศก็ดีเด้พี่น้องอันนี้ทางไปหน้าเนาะครับเสียประมาณนี้แหละพี่น้อง อืม เนาะครับ ฟ้าฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงฟ้าตกหึม ฟังห้องหึมหึมสิตกอีกบ่ครับแรงนี่ขึ้นนี่ มันก็เว้นตกพอลิ่นๆนี่เนาะครับเรื่องน้ำขึ้นก็ เออต้องหากามาสามแล้วแต่จวงนี่เบิ่งแล้ว เนาะครับ บรรยากาศดีเด้พี่น้อง แต่ว่า มื้อนี้มันเป็นอบอ้าวอบอ้าวเป็นตาตกเนาะครับพี่น้องอันนี้ทาง นาเพิ่งหว่านเข้าไปนี่ก็พอหว่านไปก็อั่น น้ำลงพอดีพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำแหมข้าวก็บ่ค่อยที่เกิดปานใดดอก เรือนยายเตี้ยเนาะครับ อืม พามาเลาะเบิ่ง บรรยากาศดีครับ มาสูดบรรยากาศ ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง เออ เป็นไหนเนาะไทยกรุงเทพ ฝนตกบ่ครับทางพุ้นบ้านเฮาก็ห่างหลายมื้อแล้วเพิ่งสิมาตกมื้อนี้แหละครับ เบิ่งเอาเบิ่งบรรยากาศเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้องเบิ่ง แต่ว่า เขาเพิ่นหม้องนี้เพิ่น ก็หว่านพร้อมกันล่ะครับนี่แล้วแบบ พอหว่านแล้วตกเลยไหมครับอืมเนาะ ก็เสียดายอยู่ แต่ว่ามันก็ ซ่อมแซมได้เอามาเอามาสามเอาพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นให้ผลเพิ่นก็ก็เสียก็บ่ขึ้นคือกันครับสาม ต้องได้สามเนาะให้นั่นก็ว่องพุ่น อืม ฝนมาใส่ข้าว อาจสิหว่านเพิ่นก็อาจสิแบบมาเอาแล้วก็มามาหว่านเอาพี่น้องให้มันเกิดเนาะครับ อืม สิประมาณนี้แหละพี่น้องบรรยากาศแลงๆท้องไร่ท้องนาบ้านเฮา เนาะอืม ซาเล้งซาใจเฮาก็อยู่พุ่น พี่น้องไปเดี๋ยวจักหน่อยก็เมือเข้าบ้านแล้วเนาะครับ คราวเดียวเดะตะเว็นสิตกดิน อืม เพราะว่าฝนอาจสิตกอยู่ดอกมื้อนี้เบิ่งทรงแล้วน่าสิตกคืนนี้ล่ะ อืมมันมันอ้าวแรงพี่น้องเสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เนาะ หญ้ากำลังขึ้นเลยนี่ข้างกันแท้เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เกี่ยวไปให้ควายเนาะครับ อืมประมาณนี้เด้อพี่น้อง เนี่ย อันที่เป็นทางกลับบ้านเนาะครับเนาะเออเดี๋ยวจั่งใดก็ มีโอกาสเนาะ เมือบ้านเฮานี่เด้อพี่น้องทางหลวงทางไกลก็ได้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮากำลัง ข้าวกำลังสิขึ้นเนาะครับอืม เนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ